แม่น วุ่นวายแหละ อ่า มัน มัน มันมีแต่เรื่องเดิมเดิมหั้นนะ มาแต่ละมื้อหั้นนะแหละ
แม่น เมื่อคืนนี้เฮาเฮากินยากินดีเจ็บเส้นจน
แบบพาเลาเมือแบบเข้าโรงเรียนก่อนหั้นนะ
หลับบ่ฮู้เรื่องเลย เจ็บเส้นนี่แหละมื้อเช้า
เบิ่งดูหั้นนาง
เมื่อครั้งนี้บ่
เมื่อคักแน่
เมื่อครั้งนี้มีมีมีเงินเท่าไหร่จ้างนะว่ามาส่ง
<laughs>
ฮะ
<laughs>
<laughs> มีเงินจักมีมีเงินจักแสนเดี๋ยวนี้
มีล้านหนึ่งไหมลูก
มีล้านหนึ่ง
ฮะ
มีล้านหนึ่ง
มีล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่งอ๋อโอเคโอเค
ล้านหนึ่งนี่ก็คุ้มให้อ้ายเพิ่นไปซื้อเครื่องโรงเรียนอยู่
เฮาว่าบ่ซื้อก็อย่า เฮาว่า
ไปพี่น้องเอ๋ยเนาะโอ้ยพี่น้องพอดีเอ้ยล่ะโทรหาบอลี่เอ่ออ่านางน้อยเพิ่นอยากเมื่อบ้านบอลี่ว่าซั่นเนาะเอ่อพร้อมว่างอยู่บ่พร้อมมาส่งเมื่อส่งเพิ่นได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยจักเป็นจั่งใดเด้นางน้อยเอ้ยเนาะอ่าพอดีบอลี่หาก็มาแต่รับเครื่องจากผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นจากฝั่งไทยนี่แหละพ่อกับแม่เพิ่นมาส่งกันเลยพอดีบอลี่อยู่นี่เลยก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดเด้อันนี้เด้เพราะเมื่อวานนี่คือว่าบ่เมื่อแล้ว อันนี้เพิ่นว่าจากเมื่อบัดนี้สิเมื่อว่าซั่นอ่าเดี๋ยวบัดนี้เข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจั่งใดกันแท้อันนี้น้องน้อยนี่เมื่อวานนี้เอ้ยหลาว่าตอนแรกเราว่าสิเมื่อตอนแรกวานนี่ก็แล้วเอ้ยหลาบอกว่าเปลี่ยนใจแหละบัดนี้เอ้ยหลาก็เลยโทรมาหาเอ่อขอความช่วยเหลือหั้นแหละว่าเมื่อส่งน้องเพิ่นนี่ได้บ่ว่าซั่นเนาะอ่าบัดนี้ก็เลยสิเข้ามาเบิ่งตัวจริงก่อนว่าเพิ่นคุยกันแนวใดอะนะอืมตอนเที่ยงพอดีตอนนี้ก็พี่น้องพี่น้องเอ้ยเที่ยงตรงเนาะอ่าไปเข้าไปหาน้องเพิ่นนำกันสบายดีตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อเที่ยงของวันที่สองมีนาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดือนใหม่พี่น้องเอ้ยเอ้ยไปเบิ่งก่อนมีหยังก็น้องโมจะเพิ่นว่าแนวใดอันนั้นอ่ามีหยังน้องโมคือเห็นแบบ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 กินนี่ฮะ
สบายดี
เอาอีหล่าเอ็ดดี้เจ้าหิวหยังมานะ
ส
<laughs> ฮะ
อง
เอามาให้เอามาให้นะบ่าวบ่มาให้ไผนะ
เอา
ฮะ
เอา
ให้นะบ่าวซื้อเอา
ด้วย
เอามาขายให้นะบ่าวบ่หรือว่าแนวใด
เอามาขาย
เอามาขายใช้เอามาเบิ่งติล่ะมาขายกะเอาเบิ่งดูหั่นล่ะอืม
โอ้
ถุงเท่าใดน่ะคือวางขี้ดินคักแท้ <laughs> ฮะถุงเท่าใดกันนางถุงเท่าใดเจ้าขายถุงเท่าใดฮะฮะเจ้าขายถุงเท่าใดล่ะถุงละห้าพันบ่หรือถุงละสองพันกีบ
พัน
ถุงสี่พัน <laughs> เออมีสองถุงนี่บ่สิขายให้ได้บ่จักถุงเนี่ยไปเอามาอีกแล้วเอาน้องโม่มายังเจ้าชี้ยังแบบแบบกินนี่สิเอาให้อ้ายชิมบ่หรือว่าแบบใดก็
อันน่ะ เราสิเอาเจ้าเป็น เป็นลูกค้าเรา
สิเอาอ้ายเป็นลูกค้า
โดย เพราะว่าเราหั้นก็เอามาขายมื้อนี้
เอ้าคือ อืมได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้เฮงมาหลายเข้าหลายเข้าบัดนี้ <laughs> เอ้ย
มันก็เปื้อนแล้ว
เอาไว้เทิงบุญละกว่านางเออเอาไว้เอาไว้เทิงผู้ป้าไว้ตะกร้ารถผู้ป้ามีจักถุงก็ของเจ้านะฮะ
มันก็
ขายถุงเท่าไรบ่ไอลีสิบพันโอเคมีจักถุงอันน่ะล่ะมักชลีสี่ยังพอดีมาเดี๋ยวคุยกับน้องๆเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวให้เพิ่นเพิ่นถ่ายก่อนมีมีอันทางอันบ่าวกับอันสาวเพิ่นมาถ่ายน้องน้อยอยู่เดี๋ยวสิเอ่ออุดหนุนอันนี้น้องเพิ่นถ่ายก่อนสิขายให้แล้วบ่จักถุงมีสี่ถุงฮะจะบอกนะบ่าวมาเจ้าสิขายจักถุง <laughs> ขายถุงหนึ่งหรือขายสองถุง
สามดอก
ขายสองถุง โอเคมีสี่ถุงบ่เอาให้นะบ่าวเบิดนั่นแหละนะบ่าวซอยซื้อเด้อนางเด้อเอาขึ้นแปะไว้ตะกร้ารถน่ะก่อนตะกร้ารถอีหล่าก่อนมันเปื้อนเร็วเอาขึ้นไว้ให้ก่อนโอเคสีสีเหลืองโอ้ยหนอเมย์จะบ่ได้ไปเลาะขายบ่ซ่า
อ๋อ ไปหลอกขายเลย
ฮะเรามาละบ่
ค่ะ
เจ้าได้มีจังอันเนาะเจ้าขายอันเท่าไหร่
สิบพัน
ขายอันสิบพันโอเคมีจังอันฮะ
อือ
สิเอาเบาลีเป็นลูกค้าเพิ่น
สอง สาม สี่ สี่อัน
เออสี่อันบ่สี่สิบเนาะโอเคเอาให้เอาให้น้องๆมันกินด้วยฮะอีหล่าดิโอเคเดี๋ยวเรามาซอยซื้อไปให้ไปเออพี่ๆข้างหลังนี่เด้ข้างหลังนี่ให้เพิ่นแบ่งกันแบ่งกันแบ่งกินน้ำกันเป็นหยังล่ะเฮ้ยนี่ก็ได้
บ่สบาย
เออของแต่ของเจ้าเด้ซะเออเอ็ดดี้เจ้าได้ของเจ้าอันหนึงนะเอาไปเจ้าได้กินอยู่บ่ผู้ขายนะฮะ
ไปดูไปแล้ว
ก็ไว้ไว้ให้เอ้ยโม่อันหนึงไว้ให้ผู้เราขายอันหนึงเอาแบ่งปันกันอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ้ายจ่ายเงินให้
เอาขึ้นใส่ปลาลงให้เพิ่นแหน่
ฮะเอาขึ้นไว้ตะกร้ารถดูขอบใจฮัมขอบใจขอบใจโอเคเลยเลยเลยเจ้าขายได้ไปเอามาได้ใช้ขนมนะ
ไปซื้อ
ใครไปซื้อมาอันเท่าใด
อันหนึ่งเจ็ดพัน
ได้กำไรสามพันกีบ
โดย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเอาเอาเอาพี่น้ำพี่น้ำดุมันดอกพี่น้องเอ้ยสนับสนุนอ่าได้ได้ได้โอเคเดี๋ยวเราหาเงินให้ก่อนแซ่บบ่ล่ะนะเอ้ยกินเลยอันนี้ของอีหลาสี่สิบปนี้สี่สิบพอดีเป็นแปดสิบเดี๋ยวจะเอาไปอันนั้นให้ไปก็อีหลาเอาไปให้มีตู้กำมันหนึ่งไปมักสลีไปเล่นเอาไปให้มีตู้กำนะนะมีตู้นะตู้กำนะเอามักสลีเด้อไปให้เราถุงหนึ่งเด้อถุงหนึ่งฮะบอกว่าบอลลี่เอามาให้ว่าซั่นนะโอเคไปเล่นไปให้เราพุ่นนะอืม
โอ๊ยอีหล่าเอ๋ย
<laughs> เออโอเค
โอ้
อ้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อยอยู่มีเสียง
ก็ เป็นแต่ปวดหัวน้ำแท้เป็นจั่งใด
โดย
โอ้ยเจ็บเส้นประทะกับพ่อแล้วแต่เช้าๆนี่
ปะทะอีกแล้วปะทะ
ไปหาท่าอะไรใดแล้วแบบมันตะมึนน่ะนะ
เป็นจั่งใดบัดนี้คือว่าในครั้งนี้บ่เมื่อครั้งนี้บ่บัดนี้น่ะ
เมื่อหักแม่แล้วเมื่อเฮียน
เมื่อแล้วบัดนี้ถามน้องเลาแล้วก็เมือบัดนี้อ้ายเอ้ย
เอาเอาดึงหน่อย
บ่แม่นค่ำมาสิบ่เปลี่ยนใจอีกบ่
บ่จักมันสิได้ว่างเมื่อส่งอยู่ว่ามื้อนี้อันแล้วแต่สะดวกได้มื้ออื่นก็ได้
อันถ้าว่าว่างก็น่าน่าจะเป็นช่วงแลงๆจักหน่อย
เออเพราะว่ามันยัง
เพราะว่าเสาเสาป้านางกำลังมาตอนนี้
บ่แม่นหยังเนาะเราก็ได้ไปซอยปะนางนำแล้วเราได้ไปเอาเครื่องนักเรียนให้เลานำ
แม่น
เราได้เครื่องนักเรียน
อ่าบ่บ่
คันว่าบ่ทันมื้อนี้ก็
บ่ฟ้า
มื้ออื่นก็ได้แล้วแต่
เราอัดไว้แล้วเราไปนอนเรือนข้อยก่อน
อืม
มื้ออื่นก็ได้หั้นนะ
บ่ฟ้าวปานบ่ฟ้าวปานนั้น
คือสิบ่เปลี่ยนใจแล้ว
บ่เปลี่ยน
ติ
บ่มันบ่เปลี่ยน
เว้า
เพราะ
ใจแล้ว
กับพ่อเลาแล้ว
ว่า เสากำลังมาส่งป้านางหั้นน่ะอาจจะไปรับเสาป้านางก่อน
แต่ว่าเรื่องตูบนี่พ่อเพิ่นว่าเอาป้าให้เพิ่นเบิดแล้วเพิ่นสิมานอนเพิ่นว่า
พ่อเลา
แม่นตอนแรกเราก็เถียงกันตัวนี้แล้วบ่ได้เด้ตอนเฮ็ดให้เจ้าบ่มาอยู่ว่ะ
เอ้าบัดตอนตอนตอนนี้คือตอนนี้คือบ่มานอน
บัดตอนลูกเมื่อมันสิมาอยู่ <laughs> คาเวียก
อ่า เลาว่า
เวลาเราเจ็บไข้
บางเทื่อถ้าเลาได้มาแล้วเลาอยากนอน
เวลาบ่สบายอิหยังนะ
บัดนี้น่ะคือบัด บัดน้องน้อย อั่น มาเยี่ยมมายามพ่อเลาแล้วเลาก็สิให้เลาพักเซาอยู่นี้หั้นนะ
เออก็บ่เป็นหยังคือในเมื่อเราตั้งใจให้อั่นผู้ใหญ่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดให้เพิ่นแล้วก็ปะไว้ให้เพิ่นซะ
ถามเพิ่นแล้วบ่ล่ะ
ถามไผ
ผู้เพิ่นเฮ็ดน่ะ
ก็เพิ่นเพิ่นบ่ว่าหยังติเพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดให้นางน้อยก็สุดแล้วแต่หั้นนะ
ก็ก็เราเราก็ถามเพิ่นนำ
โดยเราก็สิถามใหม่นะ
เพื่อเพราะว่าบางคนก็แนะนำว่าอ่าถ้าเพิ่นอนุญาตแบบสมมุติว่ามีคนทุกข์คนยากมาทางอื่นหั้นน่ะ
โดย
แม่น
ให้เขามาอยู่ก่อนอิหยังซี้นะเอื้อยล่ะ
โดย
อ่าเพราะว่า
ก็ทางของเราอะเพิ่นก็บอกอยู่ว่าให้ให้กับอันผู้นี้แต่ว่าทางพ่อเพิ่นว่าบ่ให้ให้ไผว่าพ่อเพิ่นสิมาอยู่เองนะเราก็บ่จักเรื่องสิเว้า
เราก็ถามผู้เพิ่นช่วยก่อน
แม่น
ว่าเพิ่นว่าแนวใดเนาะเราก็เรา
อันทางของน้องพามีหั้นแล้วแต่เนาะ
เออ
ผู้ใหญ่ทางเราน่ะ
แต่ทาง
ๆๆๆมันมันสองคนเด้แม่นบ่
เพิ่น
แม่น
โดย
ของน้องทางน้องพามีกับของทางเจ้า
โดยแต่ทางอันนี้ทางทางนี้คือทางแม่เพิ่นว่าเอาไปให้คนที่ว่าเขาเพิ่นลำบากแบบไปมาบ่สะดวกว่าซั้นซะ
ช่วยกันตอบ
ถังนี้ค่ะ
มานอน
บ่ถังน้ำน่ะ
ถ้าอันนี้บ่
โดย เพราะว่าจั่งใดเพิ่นก็บ่ได้อยู่ใช้อยู่แล้ว ก็ให้คนแถวๆนี้หั้นแหละ
มีแต่ว่าบ่แหกใส่กระโปะเราเข้าไว้ในหั้นนะ
แม่น
บางเทื่อ อั่น อ่า เลาเมือ อันนี้น่ะ เลาแบบอยากให้เลาเมือก่อน เพราะว่าช่วงนี้มันร้อน มันวุ่นวุ่นหั้นนะอ้าย
วุ่นวายเนาะ
แม่น วุ่นวายแหละ อ่า มัน มัน มันมีแต่เรื่องเดิมเดิมหั้นนะ มาแต่ละมื้อหั้นนะและ
แม่น เมื่อคืนนี้เราเรากินยากินดีเจ็บเส้นจน
แบบพาเลาเมือแบบเข้าโรงเรียนก่อนหั้นนะ
หลับบ่รู้เรื่องเลย เจ็บเส้นนี่แหละ มื้อเช้ามาก็ตื่นมาแต่เช้าก็โทรมาแต่เช้าพู้นใด
เจ็ดสิบ
โดย แล้วกับเพิ่นก็คันว่าเด็กน้อยนี่เพิ่นก็บ่ให้อยู่หั้นนะ
โอ้ ย
แบบ
มื้อเช้านี้เพิ่นก็มาแล้วใด
อ่าทางทางบ้านเพิ่นก็บ่อยากให้อยู่ปานใดหั้นนะ
ในบ้านมาอีกแล้วบ่ อ
โดย
แล้วก็
ืม
บ่จักคำสิเว้าอันนี้ก็ดายพี่น้องเอ้ย
ก็โทรเราก็โทรหาเพิ่นเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เอฟ ซีหลายท่านเนาะ เพิ่นก็แนะนำให้ไปอยู่นำบ่าวพามีพี่น้อง แต่สำหรับเราน่ะมัน มันก็ อ่า นอนซื่อซื่อหั้นได้เนาะอ้ายเนาะ แต่ว่าก่อนเราสิเอาลูกคนมาอยู่นำแม่นบ่ ก็ต้องมีลายเซ็นหรือว่าแปะโป้คักแน่เนาะ
จ
อ่า กรณีนี้มันก็พ่อเลาก็ยังบ่ตัดขาดหั้นนะ
ำเจ้า
ขนาดของสลากมีลายเซ็นแท้ๆมันยังยังบ่ตัดขาด
เดี๋ยวค่อยเว้าก่อน เดี๋ยวค่อยเว้าก่อน
เนาะ
อ่า แบบ เลาให้เรารับเลี้ยงลูกเลา แต่ว่าเลาบ่ได้ตัดขาดหั้นนะอ้าย แล้วบัดนี้กรณีว่าลูกเลาเป็นหั้นเป็นนี่มาแล้วเลา เราย้านเลาโทษเราภายหลังหั้นนะแล้วเราเลยรับบ่ได้หั้นนะ
แม่น แม่น
สมมุติว่า เออ ข้อยนี่ให้นางน้อยนี่ไปอยู่กับเจ้า ข้อยมอบว่าเป็นน้องเจ้า แล้วข้อยสิเซ็นให้เจ้าเลย
เจ้า
แบบนี้นี่ดี แต่บัดนี้เลาให้เบิ่งให้เลาซื่อซื่อหั้นนะอ้าย เบิ่งให้มาโยะให้แล้วเราก็รับบ่ได้คือกันหั้นนะ
มันแม่น <chuckles>
อืมๆๆๆคล้ายๆว่าอ่ายกภาระให้หมู่เนาะเว้าขอโทษนำพี่น้อง
แม่นยกภาระให้หมู่มันมันก็เป็นไปบ่ได้พี่
แม่น
เออเราก็
น้องเอ้ย แต่ว่าไปนอนไปหยังกลางคืนนี่หั้นได้อยู่
เออเราก็เบิ่งเบิ่งได้ชั่วชั่วคราว
ได้ โดย
สิเบิ่งกันไปตลอดก็บ่ไหวแหล้วเนาะคน
เออแต่ว่าเลามอบให้เป็นคนข้อยแล้วก็ได้หั้นนะ แบบนี้หั้นนะพี่น้อง แต่ตัดปัญหาก็คือลมกับสาวหล้าว่า เอาเลาเมืออยู่นำพี่น้องเลาซะเนาะ
แม่น
อื
เพราะว่าจั่งใดพ่อเลาก็บ่ยอมอยู่นำลูกแล้วหั้นนะ
ม โดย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 
เออเลาก็บ่ยอมอยู่
อันนี้เรื่องนี้เราก็บ่ได้ใส่ร้ายเลา เราก็เข้าใจอยู่เนาะ
โดย
ว่าเลาก็อาศัยเงินที่ว่าเวลาเลาตายว่าซั้นซะ แล้วเลาได้เงินให้ลูกเลา
เราเว้านำบ่
แม่น เงินประกันชีวิต
อันที่เราเฮ็ดอยู่หั้น อยู่หั้นน่ะบ่
แม่น แต่สมมุติว่าเลาบ่เบิ่งลูกเลาตอนนี้แหละ
อันนี้เราก็
ตอนเลาตายสิเบิ่งได้บ่
บ่บ่บ่ได้โทษเลาเนาะอ้ายเนาะก็มัน
แม่น
มันก็ความจำเป็นไผมันพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ก็แม่นก็แม่นก็ ก็ทางเราเราก็เว้าอยู่เว้า
โดย
อธิบายให้พี่น้องฟังหั้นน่ะ
แม่นแม่น
เพิ่นว่าอ่าคือคือเราคือสิติดตัวนี้แหละ
อืม เราติดตัวนี้เพราะเรา
แม่น
เลาเลาเลาได้จักล้านถ้าสมมุติว่า
เราเฮ็ดมาหลายปีแล้ว
ร้อยล้าน
เรา
ร้อยกว่าล้าน
ซาวล้าน
พู้น
ซาวล้านบ่
<chuckles> ซาวล้านบ่มีดอกร้อยล้าน
แม่นซะบ่
<chuckles>
ชาวล้าน
ซาวล้านบ่
ชาวล้านจักหมื่นก็เฮ้อไล่เบิ่งดู
ประมาณหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าเนาะ
บ่บ่กลัวอยู่กลัวอยู่เดี๋ยว
แม่นบ่ บ่บ่
เพราะว่ามัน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 สิบสิบปลายล้านนี่มันก็สองหมื่นหมื่นปลายแล้วนะเออ
ซาวล้านประมาณสามหมื่นปลาย
ประมาณสามหมื่นปลาย ประมาณสามหมื่นปลายประมาณนี้
ชาวล้านแล้วว่าหั่น
ก็คือตัดปัญหาแบบนี้อ้ายเอ้ย
แต่ก็ยังบอกเนาะ <laughs>
คันว่าปะเลาอยู่แบบนี้ก็แต่ละมื้อก็แบบคือเก่าหั้นนะ
บ่แม่นดอกเด็กน้อยมันสิเป็นประสาทญ้อนเด็กน้อยมันสิเป็นหยังโรคซึมเศร้าคิด
แบบเด็กน้อยมันก็
แม่นแม่นแม่นอันตรายอีกเนาะ
หลาย
โดย
อ่า
อ้าวบ่แม่นบ่เป็นแนวใดจักหน่อยผู้นั้นเขามาถามผู้นี้เขามาถามเราก็บ่ได้โทษดอกเขาก็อยากช่วยหั้นแหละ
เออ แม่นแม่น
แต่ว่ามันมันมาตอกย้ำเพิ่นหลายๆเทื่อแล้วย้านเพิ่นเป็นไอ้เป็นเด็กน้อยที่มีปัญหาหั้นนะว่าซั่นซะ
โดย แม่นแม่น
โอเคโอเคพี่น้องเอ้ยแชะ
มีแต่ว่าคันว่าอ้ายอ่าอ่าบ่บ่ทันว่างมื้อนี้เนาะคันว่าช่วงค่ำมันก็มันไกลแหน่พี่น้องเอ้ยก็เป็นมื้ออื่น
อืม มื้ออื่นตอนเช้าซะเนาะ
แล้วเราเราต้องอัดไว้แล้วไปนอนเรือนข้อยก่อน
แม่น
แล้วมื้ออื่นเราจั่งไปส่งเลาหั้นนะ
แม่น
ฟังเบิ่งฟังเบิ่ง
เราก็ได้เฮ็ดเวียกพร้อมเลยหั้นนะ
ไผสิเมื่อนำในคันเมือ
เมือนำกันนี่แหละ
และนำกันหั้นแหละอ้ายเอ้ย
สามคนเจ้า
อืม
โดย
เบาะหลังเราจองเด้อ
ฮะ
เบาะหลังเราจอง
กระบะบ่
แม่นกระบะหลังเราจอง
เจ้าสินั่งกระบะเมื่อ
แม่น
มันเป็นได้เมารถ
เมา
ยันยันขายข้าวเปียกบ่
โอ้ยเออเออใช้น้องน้อยได้อสาเพิ่นอันนั้นแล้วล่ะบ่
อยู่ใน
เอ้ยเบาอันนั้นแล้วล่ะบ่โดยสบายดีโดยโดยโดย
เมื่อกี้เราก็จนไห้กอดเพิ่นแบบเราก็ผูกพันแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
สิว่าจั่งใดเราก็ได้
อื
คันว่าสิดึงน้องไว้มันก็เป็นไปบ่ได้
ม
แม่นเพราะว่ามันแม่น
หั้นนะอ้าย
ใช้น้องน้อยนะน้องน้อยเอ้ย
ลูกเรา
มาพี่นาง
แล้วพี่โล
ละ
โดย
อ้าว
เอาไปนั่งรถแล้ว
บ่แม่นรถเจ้าเดะ
บ่แม่นรถข้อยบ่อัน
บ่
เออ
พู้นรถเจ้า
เออโดยโดยไปทางไหนเมื่อเลยบ่ไปทางไหนต่ออ๋อโดยโดยโดย
โอ๊ยอย่าเมือเลยให้เมือบ้านซะ
เจ้าเจ้าเอ้ยใช้ละน้อยใช้ละ
มักสลีซื้อไปกินนี่ฮะ
เอากะกินแม่ซื้ออยู่หั่นแล้ว
ซื้ออยู่หั้นแหล้วซื้ออยู่รถหั้นนี่บ่
ซื้อยังบ่ได้จ่ายเงินได้แหละกิน
นางเอ้ยออกมาพี่ก่อน
กินแล้วเอามาให้นางน้อยนำแน่
พาเพิ่นเข้าไปในพู้นเด้อล่ะหิวข้าวนำบ่ได้กินแต่เช้าพู้น
หิวข้าวบ่
หิวข้าวเด้
โดย มาแต่เช้าพู้นอ้ายเอ้ยจักสิว่าจั่งใดแต่ละมื้อก็ได้มันเดิมๆหลายแต่ละมื้อ
ตาย
เอาลูกมักสลีลุงลีให้
มันก็บ่ได้หั้นนะ
กินมักสลีก่อนนะ
อืมสิว่าจั่งใด
เดิมหั้นแหล้วเว้าตรงๆกับพี่น้องเพิ่นจนจนเมื่อยติดตามแล้ว
จนเมื่อยจนเมื่อยเบิ่งหั้นนะมันแบบซ้ำๆไปหั้นนะอ้าย
เว้ากันตรงๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย
โดย บ่ว่าแต่เพิ่นเราก็ยังอันนั้นหั้นนะจักสิว่าจั่งใดเราก็ได้
เอฟ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งมาก็เพิ่นเมื่อยติดตามแล้วเพิ่นเมื่อยแล้ว
ทั้งทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นก็โทรมาหาสละกันว่าสละเอ้ยถ้าจะเมื่อยแล้วเจ้าก็ปล่อยวางซะ
โดย
ก็เราก็อยากปล่อยวางให้เด็กน้อยเนาะเราก็อีต้นแหน่
แต่ว่า เราเราคันเราสิปล่อยแบบนี้มันก็บ่ได้หั้นนะอ้ายเราต้องมาส่งอ่าพี่น้องเขาเนาะ
เขาว่าสิช่วยช่วยให้ถึงฝั่งซะว่าซั่นซะ
โดย
ก็พังเบิ่งคันว่านั่นก็ค่ำก็เมื่อบ่ยากดอกเมื่อรถ
แล้วเจ้าสิมาส่งซุมเราได้ซะบ่
รถรถใหญ่อยู่เอาก็สิเป็นหยัง
อ๋อโอเคจ้ะ
เพราะว่ามันเมื่อก็ค่ำแฮ่งเย็นแล้ว
คันลุงลีเว้าไงแนก็แนวนั้นแหละเราก็
ให้เราไปเบิ่งปันสาวปานางก่อนจักหน่อยเพิ่นมา
โดยโดยสิว่าจั่งใด
สบายดีเด้อนาง
สบายดีเพิ่นก่อน
เว้าได้ไดบัดนี้เอาได้ไดบัดนี้ล่ะ
เอาอยู่ก่อน เออ
ฮะ
อีหล่าต้องเว้าเบิ่งดูหั้นนาง
เอาไหมเถอะ
เมือคักแน่บ่
เมื่อคักแน่
เมือคักแน่ มีมีมีเงินเท่าใดจ้างน้าบ่าวมาส่ง
<laughs>
ฮะ
<laughs>
<laughs> มีเงินจักมีมีเงินจักแสนเดี๋ยวนี้
มีล้านหนึ่งไหมลูก
มีละหนึ่ง
ฮะ
มีล้านหนึ่ง
มีละหนึ่ง
ล้านหนึ่งอ๋อโอเคโอเค
ล้านหนึ่งนี่ก็คุ้มให้อ้ายเพิ่นไปซื้อเครื่องโรงเรียนอยู่
เฮาว่าบ่ซื้อก็อย่า เฮาว่าพอใช้ก็ใช้ไป หาบางเทื่ออันนั้นก็เอาไว้ซื้อหั้นนะอ้าย
อ
โดยหรือ
เอาไว้เพิ่นเมื่ออยู่บ้าน
ื
ว่าฮอดพู้นก็มีอยู่ตลาดหั้นนางเอ้ย
ม
บ่เอาไว้เพิ่นเมื่ออยู่บ้านซะเพราะเพิ่นไปอยู่นำป้านำหยังเนาะนำน้าสาว
แม่นแม่น ล้านหนึ่ง
มีเงินเพิ่นมามอบให้ล้านหนึ่งบ่
อ่าพระอาจารย์ให้มื้อ
พระอาจารย์เด้
เออ
นั้น ข้อยก็เลยเก็บไว้ให้เพิ่นหั้นนะล้านหนึ่งคันว่าอยู่นำลาวก็ย้านมันซื้อทั่วทีป
เออๆๆๆๆ
บอกไปชื่อที่ถ้าอยู่นำลาวก็จักว่านางไงเอาไป
หั้นนะอ้าย
<laughs> เนาะ
แม่นแม่นแท้แม่นแท้
เออเนาะ สิว่าจั่งใด
เอาเราก็เจ้าถือเมือแล้วก็เมือก็เมือไว้ให้น้าสาวเลา
แม่น
โดย
หรือว่าแนวใดก็จั่งมาคุยกันอยู่พู้
แม่น
แล้วให้เลาแบ่งใช้
โดย
เอื้อยอ้ายบ่ได้ไปเอาส่งแนวอยู่แนวกินแหล้วบัดมันไกลแล้วเดะบัดนี้ได้
แม่นมีแต่สิได้โทรหา เนาะ
เออคือสมมุติว่าน้าบ่าวได้ขึ้นเชโปนมันก็สิได้แวะหา
อ้าย
เออแวะได้
แล้วก็คือสิได้อยู่
แต่ข้อยหั้นบ่เคยเห็นซ้ำ
อืม
จักบ้านเลาอยู่ไสอันนี้น่ะ
<laughs>
บ่าวลีนี่เลาสิเห็นอยู่ เลาทางผ่านเลาเดะ
โดยเออเพราะว่าคันว่ามันอันนี้อีหลีก็ขึ้นไปได้อยู่เพราะว่าเรามันรถใหญ่เด้ก็แล่นขึ้นแต่ว่าก็ไกล
แม่นแหละเนาะ
บ้านบ้านบ้านใดเกาะนาง
อยู่ได
บ้านใดเกาะ
นนติว
ติ๋ว
โนนติ้ว
พะลานพะลาน
พะลานบ่
เนาะบ่ลีบ่ลีเนาะคันสมมุติว่าแล้วเมื่ออยู่พู้นอนาคตเราสิมีหลายกว่าอยู่นี้เพราะว่าอยู่นี่มีแต่เด็กน้อยแล้วก็มีแต่เล่นซื่อๆแต่ละมื้อค่ะ
พะลาน พะลานชัย เออก็จั่งหวาก็เมือเบิ่งก่อน
เมือเบิ่งก่อนเมือเมืออยู่เบิ่งก่อนหั้นนะ
แนวใดก็ได้ เราบ่อยากเว้าหยังหลายเนาะ
เออ เราก็ยังตัดสินบ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
เออ เมือเบิ่งเทื่อเมืออ้าอยากมาอีกเด้ซะ
เอาอยากมาสุดแล้วแต่เพิ่นน่ะนะฮะ
เออ
แต่เราเว้าบ่ได้แล้วคันว่าอยากมาอีกฮะเขาพ่อเพิ่นสั่งแล้วบ่ให้มา
เออ เรา เรา เราก็ช่วยเพิ่นได้ส่ำนี้เนาะอ้ายเนาะ
เออ
ช่วยสุดขีดแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้
จักช่วยกว่านี้ก็มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หิวแฮงบ่ลูก ไปบ่ไปกินข้าวเปียก
ไป
ขอเงินลุงลีไป <laughs>
ยังบ่ได้กินข้าว โดย
ลุงลีเบิดสิเป็นแสนแล้วเด้มาน้องโมก็อยากได้ลุงลีเป็นลูกค้าว่าซั่น
เนาะ
น้องเอ็ดดี้อีกกินนี่ <laughs> หกเชอรี่ว่ะ
เอาถือธงบักสลีไปหาอ้ายพามี
ยังบ่ได้จ่ายเงินอยู่ฮะ
ถือธงบักสลีไปหาอ้ายพามีติ้งอยู่เดวๆๆๆทางหลังอยู่
เออ <laughs>
สิว่าจั่งใดเนาะ คือมีแต่อาลีเพิ่นว่าแหละนางเอ้ย
ทางเบิ่งช่วงบ่ายๆจักหน่อยเด้อนางเด้อแล้วบ่าวไปเบิ่งเสาก่อนแหละพอดีแล้วบ่บ่พาวดอก
เออว่ากันเนาะ โดย
เฮาก็สิเข้าไปพู้นแหละ
อืมๆๆไปเบิ่งปะนางก่อน
โดย มีแต่ว่าเราสิเก็บเครื่องเก็บของเพิ่นไว้หั้นนะอ้าย
อันนั้นบ่เตรียมตัวเบิดแล้วบ่อันนั้นหั้นน่ะ
เตรียมมาแล้ว
มีแต่ว่าอัดไว้หั้นนะ
อา
แบบคือเป็นกระแจเป็นหยังแล้วสิเอาไว้นำแม่หล้าไว้เพิ่นว่า
อาๆๆๆ
โดยอันใดสำคัญคือเอาเมือให้เลาเบิดหั้นนะ
ที่อยู่ที่นอนแล้วเจ้าจะเอาเมือบ่นะ
บ่
เอาไว้ให้พ่อ
เอาไว้พ่อเพิ่น เวลาพ่อเพิ่นเมื่อยเพิ่นว่าก็ยานี่ความต้องการของเพิ่นเนาะเฮาก็
เออก็บ่เออก็เอาเอาแต่แนวมัน
ห่าลางเทื่อว่าเพิ่นมาเยี่ยมพ่อหั้นนะ มาเยี่ยมแบบร่ำคืนสองคืนบัดต่อไปหั้นน่ะอ้าย
ฮะ
ข้าวสาร
ข้าวสารเอาเมือ
เอาเมื่อ
เอามื้อข้าวสาร ข้าวสารแล้วก็อิหยังที่มันจำเป็นนั่นน่ะที่อ้ายที่อ้ายซื้อมาให้
เครื่องของ
มีแต่ ข้าวสาร กับเครื่องนุ่งเพิ่นนั่นแหละ
แท่งน้ำน่ะแม่เพิ่นให้ไว้คนแถวนี้ใช้บ่
แม่นๆพู้
ให้ลุงน้อย
เวลา
ให้ลุงน้อยใช้
เวลา
อาๆๆๆๆ
เวลาเจ้าได้เลี้ยงเรากินข้าวเปียก
โดย
อ๋อ ลุงลีเบิกเงินแหน่
ฮะ
เบิกเงินแหน่เด้อ จะเป็นหัวหน้าเฮาเด้อตอนนี้
สิอยาก อยากอยากกินหยังก่อ
อยากกินข้าวเปียก
อยากกินข้าวเปียกอยู่ไสข้าวเปียกน่ะ
อยู่หั้นทางเข้าบ้าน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 มข
โดย
อ๋ออยู่ในหั้นนั่นบ่ อืมอืมๆพี่น้องเอ้ยมันถ้วยเท่าใดข้าวเปียกนั่นล่ะ
ถ้วยละสามพัน
คนในแข้งแม่ล่าเจ้าบ่ล่วงหรอก
แม่ล่ะยังบ่มีเงินเมื่อวานนี้อ้ายพอมียังเติมบัตรให้ยังเว้าอยู่
สาวพัน <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
พี่น้องปวดหัวนำเลยได้
แม่น
ผู้เพิ่นเบิ่งก็เว้ากันอีหลีนี่ได้
แม่น
พี่น้องเพิ่นเมื่อยแล้ว
แม่น
อ่า
สิว่าจั่งใดเราก็ดาย
เพิ่นเมื่อยติดตามเจ้าแล้วล่ะเอ้ย
โดย
<laughs> จักเพิ่นสิเอาแนวใด
โดย
<laughs> เออๆเอามีแต่ว่าซั่นแหล้วเนาะใช้มาเบิ่งดูหาเบิ่งเครื่องของใช้เตรียมเบิดแล้วบ่ใช้ไฟนั่นเจ้าลงเบิดแล้วบ่น่ะอีหล่ะ
เอาลงมาแล้วเอาไว้มันแล้วคันว่าอันนี้ก็สิเอามาไว้อยู่เรือนน้องพามีเรือนสลาพู้นแหละ
เออ เออๆๆ
ฟ้านี่ก็สิเอามอบให้ ลุงจ้าซะให้แกได้แอมเราได้แอม
อืมก็ว่าไปให้ไผก็ได้
เพราะว่ายังสองอันเด้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ถามเพิ่นก่อน
บ่ห้องน้องพามีและอันเพิ่นว่าแล้วแต่สิมอบให้ไผ
เออๆๆเว้า เว้าเรือนนี่นะเราก็ถามเพิ่นเพิ่มเติมนำแหน่
แม่นอันห้องน้องพามีนี่สุดแล้วแต่น้องพามีเลยเพราะว่าเพิ่นมอบให้แล้ว
เจ้าเจ้าเจ้า
เพิ่นช่วยแล้วแต่ทางทางสลากสลากก็สิถามเพิ่นเพิ่มเติมอีก
เจ้าเจ้าเพราะว่าเจตนาเพิ่นแม่นช่วยน้องน้อยเด้
เพราะว่าทางนี้เด้
จักสิว่าแนวใดเนาะเราก็ได้
แต่ว่าเฮาบ่ฮู้ว่าเอาเอาไว้ให้พ่อเพิ่นเลย
อื ม
เพิ่นเพิ่นสิยอมหรือบ่นะ
เพิ่นเฮ็ดให้งามบ่งาม
โอ้โอ้หิวแห้งพุ่นล่ะเพิ่นหิวแห้งแล้วกัดเอากัดเอา
<laughs> เฮ้ยล่ะเอ้ย ก็บ่บ่ติดอกพี่น้องเอ้ยเนาะยัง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 
อิ่มเลยโอ้ย
น้องเพิ่นก็
ให้แม่กินขี้ปากจะบ่เด้
น้องเพิ่นก็ยังน้อยแล้วก็พึ่งตัวเองยังบ่ได้
แม่น
จักสิเว้าแนวใด
โอ้ยเฮาอัดเสียงพอเพิ่นว่าสิเฮาบ่ถึกน้องมันว่าเฮาได้เงินนำลูกเพิ่นว่ะ
เอ้อ นี่ เออก็อย่า
ได้นิสัย
ก็อย่าดอกบ่
ก็ว่าบ่ได้ประมาทดอกก็ผู้ใหญ่เฮามาเฮ็ดให้ผู้ใหญ่เพิ่นเฮ็ดมันก็มอบให้เฮาเนาะก็ธรรมดาแต่ว่าเพิ่นว่าเฮา อันอิหยังก็เงินที่ว่ามาเฮ็ดตู้เฮ็ดหยังนี่ค่ะ ได้เงินนำน้องเพิ่นว่ะ เจ็บหัวเจ็บเส้นเลยค่ะ
<laughs> เป็นหยังคือพ่อเลาก็เลาประเด็นเลานี่เลาอยากได้เงินประกันชีวิต
แม่น
ป๊าดโธ่ เนาะแต่ว่าถ้าเลาออกมานี่เลาบ่ได้บ่เลาเว้าน่ะถ้าเลาเออ
บ่ได้ จังได๋ก็ขนาดเว้าได้ว่าพ่อบ้านมาให้ออกมาคุยกันดีบ่ได้ยามอยู่
โดยโดยต้องสิสิไปก่อนบ่โอเคเดี๋ยวจึงโทรหากัน โดยโดยโดยขอบใจ โดยโดยโดย เออแล้วจึงโทรหากันพี่น้องมีแต่ว่า อ๋อโทรศัพท์อ้ายบ่ ของเจ้าเหรอวะมันคือ
ของเจ้า
ของเจ้าไดของเราอยู่ในรถพู้ อืม
ของพามีอยู่ของไผ ไป
หึ
ของเจ้า
ของเราอยู่ในนี่บ่ ไปซะส่ำนั้นเด้อล่ะเด้อแล้วจะว่ากัน เออเดี๋ยวจั่งโทรหากัน แนวใดก็ได้
เอาก็สิเข้าไปผูกกันนั่นแหละ เดี๋ยวไปนำแม่บ่ เอาลุงลีสิเลี้ยงข้าวเปียกได้แล้ว
ไป ไป
ไปบ่ซะไปนำป้านางบ่
ไป
ไปไปแวะเลี้ยงข้าวเปียกเลยป่ะ
เออไปไว้เลี้ยงข้าวเปียกก็ไปไปบ่ยากหรอกส่ำเลี้ยงข้าวเปียกน่ะ ซื้อให้กินดอกสิกินจักถ้วย
ท้องทุละท้องทุละแล้วอะ
<laughs> แน่มักสลีเด้ไปกินอันนั้นบ่ เก็บไว้จับดีแหละ อืมพี่น้องเอ้ย
ไปลูกไป
โอเคไป
โอ้ถ้วยหนึ่งก็เฮาบ่หมดเจ้าน่ะกินหมดเจ้านะ
ไปแล้วจั่งว่ากัน อืมมามาเอาไม้มาให้ระเบ้ามา
เออ ไปเอากระจายอยู่หน้ารถแม่มาไหมมันออกไว้
อืมไปไปไปสบายดีพี่น้องก่อนเลย เออไปไปล่ะโดย เอ้ยน้องน้อยเอ้ย ไปพี่น้องมีแต่ว่าเดี๋ยวจั่งว่ากันอะไรก็ได้ทางทางเบิ่งช่วงแลงๆก่อนถ้าบ่รี เอ่อรอรอเสาถ้ามันเคลียร์เสาคือหยังแล้วก็จั่งสิมาส่งเพิ่น ถ้ามันบ่ทันบ่ส่งบ่ทันก็สิเป็นมื้อใหม่ไปนะพี่น้องเนาะเอาโอเคสำหรับคลิปนี้ให้อยู่ดีมีแรงเจริญในศีลในธรรมเบิดสุผู้สุคนไปก่อนแล้วเด้อพี่น้องเจ้าบ๊ายบายเนาะโดย ให้ลืมจ่ายเงินแล้ว <laughs> ใจหายบ่ำๆแล้วนี่เบิ่งนี่เนาะ
น้องโมเนมนำ
เออ แต่ลืมอีหลี ตายแต่ขนมก็กินของข่อยเบิดเดี๋ยวเราใจหายบ่ำๆได้เบิ่งนี่อ่ะฮะมาอ่ะอ่ะหาอีกนี่ จับ อันอ่า ของ <laughs> เอ้าเดี๋ยวเด้ออันนี้น่ะหกสิบ เออเดี๋ยวของเจ้ามันสี่สิบเนาะ เดี๋ยวให้เจ้าปั่นกับน้องเอ็ดดี้เพราะว่าบ่มีเงินน้อยติ อ่ามันมันก็เท่าใดก็ มันแปดสิบบ่ทั้งเบิดฮะ เอ่อ โอเคเอาไอ้จิวจักสิเฮ็ดแนวใดอันนี้เนาะบ่ลีก็ได้ เอาให้น้องเอลี่ก็ได้กันอ่ะเด็กน้อยอ่ะเพิ่มสิบพันของเจ้าให้สี่สิบเด้อ อ่าพี่น้องเอาอีกห้าพันอ่ะ
ใจเด้อ
<laughs> ไปขอบใจขอบใจพี่น้องไอ้โดยโดยโดยขอบใจคือกัน
มื้ออื่นเราสิซื้อซื้อมาขายให้มื้ออื่น
โอ้ยสิเข้ามาอยู่บ่ล่ะ <laughs>
บ่ลีแบบบ่เข้ามา
เออ เว้าแบบนี้แฮงย้านๆแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เออโอเคไปไปแล้วเด้อบ๊ายบาย
สบายดี
โดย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  พี่น้องเอ้ยลืมเกือบลืมจ่ายอันนี้น้องโมกับน้องอันเพิ่นแหละไปบ่ลีขอโตวก่อนเดี๋ยวสิไป ออกข้างนอกก่อนเดี๋ยวเสาเพิ่นก็คือว่าสิมาส่งเราว่าซั่นเนาะโดยโดย